แซบนัวร์ครัวยายติ๋มสวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ยายติ๋มก็พาพี่น้องมาเบิ่งดอกน้ำมันจ้า เหลืองงามงามงามเต็มทุ่งเลยจ้ะ โอ้โห ดูสิคะ 5 โมงกว่าจะ 6 โมงแล้ว แดดยังจ้าอยู่เลยจ้า วันนี้อากาศดีดี เกือบจะร้อนเลยนะจ๊ะ แน่พี่น้องงามงาม ดอกน้ำมัน ดอกคาโนล่า งามอีหลีจ้าพี่น้อง โอ้ย สะออน <laughs> เหลืองเต็มทุ่งเลยจ้า ดูสิคะ งามงามจ้าพี่น้อง โอ้ย งามคักงามแน่ ออกมายืนชมบรรยากาศธรรมชาติ สดชื่นหลายพี่น้องเอ้ย ได้ยินเสียงนกเสียงกา ติดคลองน้ำเลยนะจ๊ะ สวยงามตามท้องเรื่องจ้ะพี่น้องจ๋า งามสะออนจ้ะ งามงามพี่น้องจ๋า สวยจริงๆ ปีนี้แล้วก็ปีหน้าเขาเจ้าสิปลูกดอกน้ำมัน 2 ปี แล้วเขาเจ้าก็สิรื้อปลูกข้าวสาลีจ้า บัดนี้ 2 ปีเขาเจ้าก็สิเปลี่ยน 2 ปีเขาเจ้าก็สิเปลี่ยนจ้า อันนี้ก็ทุ่งหนึ่งอีกต่างหากด้วยจ้ะพี่น้อง ดอกน้ำมันสวยสวย เนี่ย 5 โมงกว่าแล้ว จะ 6 โมงแล้ว ตะวันก็ยังไม่ตกดินนะคะ งามงามพี่น้องเอ้ย เหลืองเหลือง มองไปทางไหนก็เหลืองสวย เนี่ย แม่น้ำ ดูผู้บ่าวพายเรือ ปูน ไปแล้ว เห็นแต่น้ำกระเพื่อบกระเพื่อบ เขาเจ้าพายเรือพายแคนูพี่น้อง ได้ออกกำลังกายนะเนี่ย ออกกำลังกายอีกชนิดหนึ่งเลยนะเนี่ย เออ เป็นกองามขนาดพี่น้อง ดูสิคะ ดอกน้ำมันคาโนล่า สวยมากๆ เลย เห็นแล้วออนซอนจังเลย ความงามของประเทศอังกฤษนะคะ